สวัสดีค่ะ นี่คือการอ่านพลังงานไพ่ให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนปี 2565 นะคะ หากคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะ ใบแรกนะคะ Strength การงาน เขาบอกว่า อย่าปล่อยให้ความกลัวมาเป็นอุปสรรคต่อสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ คุณเป็นคนที่มีทักษะมีศักยภาพสูงมากนะคะ ควบคุมสิงโตได้เนี่ยเป็นคนเก่ง เพียงแต่ว่าคุณต้องกล้า คุณต้องมั่นใจ ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ หากคุณเชื่อแล้วเนี่ยคุณจะสามารถทำออกมาได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อ คุณ บั่นทอนความรู้สึกของตัวเองอะ่ะ เพราะฉะนั้น ขอให้ศรัทธาในตัวเองก่อนนะคะ ว่าคุณต้องทำได้ทำให้มันเกิดขึ้น คุณรู้จักตัวเองมากกว่าคนอื่น ขอให้คุณโชคดีนะคะ ในด้านของการเงินนะคะ8ถ้วย กรณีแรกนะ ไอมองเห็นว่า อยากให้คุณ วางแผนการเงินให้รอบคอบมากๆเลย เช็คให้แน่ใจว่าจะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะต้องไม่มีใครโกงเรานะคะ หุ้นส่วนอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็เช็ค คุณจะเดินทางไปไหนมาไหนอ่ะ เช็คให้ละเอียดรอบคอบ กรณีที่2ก็คือคุณเป็นคนที่ไม่สนใจในเรื่องวัตถุเงินทองแล้ว คุณสนใจในเรื่องอื่นมากกว่า คุณอยู่แบบง่ายๆเรียบๆนะ ในเดือนมิถุนายนน่ะ จะค่อยๆไม่สนใจวัตถุเงินทองอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพก็ได้ไพ่พระนั่นก็คือ หากคุณมีปัญหานะ มีปัญหาด้านสุขภาพอะไพ่พระก็คือคุณจะได้พบกับ ผู้ที่มีความสามารถจริงๆ มีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย คือเป็นทีมแพทย์ที่ เฉพาะทางที่เก่งมากนะคะ ดังนั้น ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเขาอย่างดีนะคะ แล้วคุณก็จะ กลับมาเป็นปกติ กลับมาหายเป็นปกติเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไพ่และพี่หินคู่นี้เขาอยากบอกอะไรคุณ สิ่งที่ไอมองเห็นก็คือคุณจะได้รับการสนับสนุน คุณอาจจะมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ แล้วคุณก็จะได้รับแรงเชียร์ ได้รับแรงสนับสนุนอะไรแบบนี้ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีส่วนเอี่ยว ส่วนเกี่ยวข้อง ในการร่วมกันจัดระเบียบสังคมแบบนั้นเลยนะ เหมือนกับมีศีลธรรม มีความเป็น สิทธิมนุษยชนอะไรแบบนี้ เป็นผู้นำอะไรบางอย่างในสังคมในชุมชนนะ คุณจะนำความสุขมาสู่เพื่อนฝูง สู่ชุมชน ในวงกว้างอะไรเงี้ย คนบางคนเนี่ยนะ จะมีการเชื่อมต่อแบบจักรวาลและธรรมชาติ โดย ไอ้มองว่า ในรูปแบบที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน รูปแบบที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันก็คือ ลักษณะเหมือนเทพพึ่งมนุษย์ มนุษย์พึ่งเทพนะคะ สมมติว่าคุณมี คุณนับถือเคารพนับถือกับเทพบางองค์อย่างเงี้ย คุณตั้งสัจจะว่าถ้าคุณประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นคุณก็จะถวายกล้วยถวายไข่ถวายผลไม้แบบนี้นะคะ จริงๆแล้ว เทพเหล่านั้นเขาคงทานไม่ได้อะเรารู้ใช่ไหมว่าแต่ว่า เขาไม่ได้มองตรงที่อาหารที่คุณให้เขาในรูปแบบที่มาเป็นเครื่องดื่มหรือเป็นรูปแบบอาหารแต่เขาอะมองตรงที่ว่าคุณรักษาสัจจะได้ไหมตรงนั้นมากกว่าถ้าคุณรักษาสัจจะได้คุณมีขันติมากพอเนี่ยจึงทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากดูแลคุณเขาอยากปกปักรักษาคุณนะคะไม่ใช่ในรูปแบบว่าต้องเป็นอาหารเครื่องดื่มหรูหราไอ้มองว่าความพยายามของคุณมากกว่านะคะเนี่ยจะเป็นรูปแบบแบบนี้ที่ การใช้ชีวิตของคุณ แบบธรรมดาแต่ในลักษณะที่ไม่ธรรมดาดูเหมือนคุณจะเป็นคนที่ เรียบง่าย ดูเหมือนไม่ได้หรูหราไม่อะไรแต่ข้างในลึกๆของคุณแล้วคุณรักษาสัจจะคุณอาจจะฝึก ทำทานแบบนี้นะคะทานบารมีขันติบารมีหรือสัจจะบารมีอย่างเงี้ยคุณได้เยอะอะไรแบบเนี้ยไอ้มองเห็นแบบนั้นน่ะ ดังนั้นตราบใดที่คุณยอมรับการเป็นตัวตนของคุณจริงๆโดยไม่ยึดติดวัตถุ เนี่ยจะส่งผลดี ต่อสิ่งเบื้องบนที่เขาอยากจะปกปักรักษาคุณจริงๆนะคะขอให้คุณยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นอย่าเป็นในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นนะคะ ให้ความใส่ใจกับ เขาอยากให้คุณ ให้ความใส่ใจกับข้อมูลหรือเอกสารในทางการแพทย์ทางรักษานะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่เกี่ยวกับในการรักษาไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายจิตใจก็แล้วแต่นะคะใครบางคนอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพอยู่นะคะไพ่สัมพันธ์กันนะคะ แต่อันนี้จะเกี่ยวกับทูตสวรรค์ที่เขามีความสามารถด้านการรักษานะคะ พวกเขาสามารถ ช่วยคุณรักษาในทางการอาการบาดเจ็บทางอารมณ์ทางจิตวิญญาณหรือทางร่างกายได้นะด้วยพลังงานที่พวกเขามีอะค่ะ และเขายังสามารถนำคุณไปพบกับการแก้ปัญหาที่เหมาะสม หรือพบกับผู้ที่มาช่วยเหลือคุณได้ถูกจุดเฉพาะคนอะไรแบบนี้นะคะแล้วทำให้คุณสามารถฟื้นกลับมาเป็นปกติได้ บางคนอาจจะกำลังประสบปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วอาจจะขอพรขอความช่วยเหลือจากเบื้องบนอยู่ก็ได้นะ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะรู้ว่าตัวเองมีความคิดหลากหลาย นกฮูกเนี่ยเป็นตัวแทนของปัญญานะคะ ปัญญาภายใน นี่คือปัญญาภายในของคุณนะคะ ที่ขัดเกลาจากประสบการณ์ชีวิตของคุณเลย สัญชาตญาณคือหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ นกฮูกคือนกที่มีสัญชาตญาณสูงมากนะคะ ทีนี้ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคุณจะรู้สึกเบาสบายในร่างกายของคุณนะคะ คุณจะมีความเป็นมิตร มีความเป็นคนใจกว้าง เข้าถึงได้ง่าย มีความอดทน มีความซื่อสัตย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้คุณ จะเป็นตัวของตัวเองได้จริงๆ โดยที่ใครๆเขาก็สัมผัสได้ ไพ่บอกว่าทำในสิ่งที่คุณทำมันได้นะ ทำแล้วปล่อย ไม่ต้องไปยึดอะไรมากมาย เพราะว่าเส้นทางสายจิตวิญญาณเนี้ยเป็นทางเดินตลอดชีวิตที่คุณต้องเจอ เขาบอกว่างั้นนะคะ คุณจะตื่นรู้จริงๆ และคุณก็จะได้รับรู้สิ่งใหม่ๆที่ผ่านเข้ามา และมีจิตสำนึกที่ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป ไพ่ของคุณ เกี่ยวกับเส้นทางทางจิตวิญญาณ เกี่ยวกับการตื่นรู้ เกี่ยวกับการวางลงทางในเรื่องของวัตถุ คุณจะมีโอกาสได้ทำสมาธิแบบ เจริญสตินะคะ ไอมองว่าคุณจะมีความตั้งใจมากๆ มีความตั้งใจมากกว่าความอยาก เช่น บางคนเนี่ยทำสมาธิอยากจะมีฤทธิ์ อยากจะเห็นผีนู่นนี่นั่น แต่คุณเลือกที่จะหลีกเลี่ยงความคิดแบบนั้น คุณจะหลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจแบบนั้น แล้วก็จะพยายามหันเหความสนใจตัวเองด้วยสิ่งอื่นที่ไม่กีดขวางคุณจากการเจริญสติจริงๆอ่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไปขอให้กับคนมีคู่ก่อน หัวใจ สลาย 8ถ้วย ไพ่นักบวช คุณหรือคู่ของคุณน่ะ อาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ไม่คุณก็เขา หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ ใครบางคนเนี่ยเอาเวลาไปให้กับศาสนามากกว่าความสัมพันธ์ของตัวเอง มันไม่ใช่การเลิกกันเสมอไปนะคะ แค่ ความรักความหวือหวาเนี่ยอาจจะลดน้อยอาจจะเลือนลางนะคะค่อยๆหายไปอาจจะเป็นด้วย เฉพาะอายุก็ได้อาจจะแต่งงานกันมานานแล้วอะไรเงี้ยนะคะคุณเลยปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ดีกว่าที่จะ เติมความอยากให้กันและกันนะคะเลยฝึกที่จะลดความอยากลงโดยการยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองพอใจจริงๆที่ใช่ในทางของตัวเองจริงๆ ไอมีความรู้สึกว่าคุณและคู่ของคุณมีความต่างกันมากนะคะด้วยวิธีการใช้ชีวิตนะฝ่ายหนึ่งอาจจะชอบสันโดษอีกฝ่ายอาจจะชอบปาร์ตี้ชอบงานเลี้ยงอ่ะ แต่คุณทั้งคู่ได้ตัดสินใจกันดีแล้วนะปรึกษากันดีแล้วว่า จะยอมให้แต่ละฝ่ายปล่อยให้กันและกันได้เดินตามทางของที่อีกตัวเองได้เลือกเดี๋ยวเรียบเรียงก่อนแป๊บนึงค่ะ คุณทั้งคู่ได้ปรึกษากันแล้วแหละได้พูดคุยกันแล้วว่าจะปล่อยให้กันและกันได้เดินตามทางของตัวเอง ได้เลือกไว้นะคะ เป็นความรักที่ให้จริงๆเต็มใจให้กันนะคะ ปลอดภัยเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยนะคะเหมือนกับยังเห็นกันอยู่ยังดูแลกันอยู่ ยังเคียงข้างกันอยู่แบบนี้นะคะเป็นเส้นทางที่แบบมิตรภาพอะยังรักยังหวังดีให้กันแต่เพียงแค่ว่าไม่ได้เติมความหวานความสวีทให้กันแค่นั้นเปลี่ยนจากความรักกลายมาเป็นศรัทธาในตัวกันและกันแบบนั้นเลยนะ สี่ถ้วย เดินทางสายกลางแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันทั้งคู่นะคะ พลังงานที่ไอจับได้ก็จะประมาณนี้นะคะต่อมาเรามาดู ความรักของคนโสด มี8ดาบ โอเคนะ ไอรู้สึกว่าคุณไม่สนใจและไม่พร้อมที่จะเสี่ยงกับคนที่ไม่สามารถปกป้องดูแลคุณได้จริงๆอ่ะ คุณชอบคนฉลาดนะ ชอบคนมีไหวพริบ ตอนนี้คุณดูมีความสุขกับชีวิตโสดของตัวเองมากๆนะคะอาจจะ balance ความ balance ตัวเอง ไปกับการเงินและการงานอะไรแบบนี้นะคะไม่ได้มองหาความรักอะไรมากมายแต่ว่าเร็วๆนี้ คุณจะมีโอกาสได้พบกับคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะที่เขาสามารถดึงดูดคุณ ให้มีความสุขให้รู้สึกมีความสุขให้ได้รับพลังบวกได้อะ คนคนนี้จะนำแสงสว่างนะคะพลังงานกระจายเลยนะคะความสนุกสนานร่าเริงนะคะ มาให้กับคนรอบข้างมาให้กับคุณด้วยนะคะก็อาจจะเข้ามาในที่ทำงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คุณจะแล้วคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองด้วยพลังบวกของเขาที่อาจจะมากระตุ้นคุณด้วยนะ ไพ่บอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะก้าวออกมาแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองได้เปล่งประกายเหมือนกันนะคะ ให้คุณได้ ส่งด้านพลังบวกของคุณความสดใสของคุณนะให้เป็นแม่เหล็กออกไปนะคะแล้วคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักในรูปแบบที่คุณใฝ่ฝันไว้ได้เหมือนกัน จะประมาณนี้ค่ะ โอเคเลยนะเป็นพลังงานที่สร้างพลังงานสร้าง energy นะคะ ปรับมุมมองให้ตัวเองสำหรับคนที่กำลังมองหาใครแต่ว่าไม่อยากเข้าไปจีบเขาก็สามารถเปลี่ยนจากภายในขอให้มีอยากได้คนแบบไหนชอบคนแบบไหนก็เปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะคะเขาจะดูออกค่ะคนที่เขาชอบเรา เขา จะชอบพลังงานของเราแล้วเขาก็จะอยากเข้ามาใกล้เราเองโดยที่เราไม่ต้องไปจีบเขาอะไรเงี้ยนะ ค่ะสำหรับการอ่านไพ่ของไอที่มีให้กับชาวราศีเมถุนก็จะประมาณนี้นะคะไอก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะหากใครฟังแล้วชอบไอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณนะคะที่แบ่งเวลาเข้ามารับชมไอขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้สำหรับวันนี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ